ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยเป็นไม่ใช่งาน Action Figure นะครับผมอย่างตัวไรจินตัวนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็น Rare Item แล้วนะ Let's go. กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bear Toy Review และในวันนี้นะครับผมผมได้หยิบยกเอาเจ้า Soft Spirit Kaiju Raijin มารีวิวท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผม ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยเป็นไม่ใช่งาน Action Figure นะครับผมเป็นงาน soft นะครับ เป็นงาน figure เฉยๆ อาจจะไม่ได้มีจุดขยับมากมายนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ค่อนข้างมีความต้องการในตลาดก็สูงอยู่เหมือนกันนะครับผมเพราะว่างาน soft เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นไรแรกๆเลยนะครับผมของงาน figure monster ไคจูหรือว่าสัตว์ประหลาดต่างๆนะครับผมเรียกได้ว่ามีมานานแล้วนะฮะแล้วก็หลายตัวเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น rare item แล้วนะบางตัวนี่เรียกได้ว่าแบบหาไม่ได้แล้วนะครับผมอย่างตัวไรจินตัวนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเป็น rare item แล้วนะสำหรับงาน Soft Spirit Kaiju Raijin นะครับผมจากภาพยนตร์ Pacific Rim Uprising นะครับ เรียกได้ว่าผมแบบโชคดีมากเลยนะ ที่ไปหามาได้นะครับผมตัวไรจินเนี่ยเป็นตัวไคจูเนาะที่ปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่อง Pacific Rim Uprising นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวไคจูที่มีระดับ ห้า เรียกได้ว่าเก่งอยู่พอสมควรเลยนะ ก็ถึงกับซัดหน้ายิปซีอเวนเจอร์ให้แบบกระเด็นได้เลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นไคจูที่ค่อนข้างเก่งอยู่พอสมควรเลยนะครับ แล้วปัจจุบันนี้เนี่ยมันไม่ได้มี action figure ที่เป็นไคจูจากแฟรนไชส์ Pacific Rim เลย ผมก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนนะ พอดีว่าได้เจ้าตัวนี้มาพอดีเลย แล้วก็เลยเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมรีวิวงาน soft ด้วยนะครับผม และตัวนี้เนี่ยเป็นงาน Soft Spirit นะครับ เรียกได้ว่าเป็นงาน soft ตัวพิเศษนะ ไม่ได้หาง่ายๆนะครับผม คุณผู้ชมก็น่าจะได้เห็นไปแล้วนะครับผมกับการแกะกล่องในคลิป Bear Toy Unboxing นะครับผมที่ผมปล่อยไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับผมก็น่าจะได้เห็นกันไปแล้วว่าตัว figure เนี่ยมันสวยงามแค่ไหนนะครับผมผมเนี่ยยังรู้สึกชอบเลยนะ ผมไม่เคยรีวิวงาน soft มาก่อนเลย ไม่เคยมีงาน soft มาเป็นของสะสมด้วย และทีนี้เนี่ยได้ตัวไรจินที่เป็นงาน soft มาเนี่ยก็รู้สึกว่าเอองาน soft เนี่ยก็ค่อนข้างสวยนะเรียกได้ว่าเกรดเนี่ยเกือบจะเทียบเทียบพวก S Motor Art หรือ S Figure Art เลยนะเรียกได้ว่าค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะครับ ตัวฟิกเกอร์เนี่ยมีขนาดตัวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรนะครับผม และมีความยาวตั้งแต่ส่วนหน้าสุดของลำตัวจนถึงปลายหางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เซนติเมตรนะครับผม เรียกได้ว่าเป็นตัวฟิกเกอร์ที่ค่อนข้างตัวใหญ่อยู่นะครับ อาจจะอยู่ในสเกลที่ หนึ่งต่อสิบเอ็ด นะครับผม จะตัวใหญ่กว่างานพวก S Monster Art หรือว่า S Figure Art อยู่นิดนึงนะครับผม แต่ก็สามารถนำมาถ่ายรูปหรือว่าเล่นด้วยกันได้นะครับ จุดขยับของตัวฟิกเกอร์เนี่ยจะไม่เยอะเหมือนพวก Action Figure นะครับผม ตัว Action Figure เนี่ยจะมีจุดขยับเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็น S Monster Art หรือ S Figure Art หรือแม้แต่ NECA นะครับผม พวกนั้นเนี่ยจะเป็นตัว Action Figure ที่จะมีจุดขยับหลายจุดนะครับ แต่สำหรับงาน soft งาน soft เนี่ยจะเป็นแค่ตัวฟิกเกอร์นะครับผมจะไม่ได้มีจุดขยับเยอะ จะมีอยู่หลักๆก็แค่สองจุดนะครับผมก็คือในส่วนของแขนแล้วก็ในส่วนของขานะครับผม เราจะสามารถขยับแขนไปข้างหน้าได้ แล้วก็ขยับไปข้างหลังได้นะครับผม แขนทั้งสองข้างเนี่ยจะสามารถขยับได้ทั้งคู่เลยนะครับ ในส่วนของขาเองก็เหมือนกัน ในส่วนของขาก็จะสามารถขยับไปข้างหน้าได้ แล้วก็ขยับไปข้างหลังได้นะครับผม จุดขยับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าในงาน soft ตัวอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น soft เอ็ม เอ็ม เอส เนี่ยอาจจะมีบางจุดที่สามารถขยับเพิ่มได้นะครับผม อย่างเช่นในส่วนของหางนะครับ แต่ว่าตัว Soft Spirit ของตัว kaiju raijin เนี่ยจะไม่สามารถขยับในส่วนของหางได้นะครับผม จุดขยับก็จะมีแค่สองจุดก็คือแขนกับขาเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของงานปั้นเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะครับผม ผมรู้สึกว่าในส่วนงานปั้นของตัว kaiju raijin เนี่ยค่อนข้างสวย แล้วก็เหมือนกับตัวไคจูที่อยู่ในภาพยนตร์มากๆเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานปั้นหรือว่าการลงสีเนี่ยทางงาน Soft Spirit ก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผม
Wow.
และนี่คือทั้งหมดในส่วนของตัวฟิกเกอร์นะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะ รายละเอียดของตัวฟิกเกอร์ก็จะไม่ได้เยอะมากเหมือนตัว S Monster Art หรือ S Figure Art นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการรีวิวงาน Soft Spirit kaiju raijin จากภาพยนตร์ Pacific Rim Uprising นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมรีวิวงาน soft นะครับผมแล้วมันก็ค่อนข้างดีแล้วก็ค่อนข้าง work มากๆเลยนะครับผม จริงๆแล้วตัว kaiju raijin หรือว่างาน Soft Spirit kaiju raijin เนี่ยมันออกมาวางขายพร้อมกับงาน The Robot Spirit Pacific Rim Uprising นะครับผมที่จะมีตัว Jaeger Gipsy Avenger แล้วก็ตัวอื่นๆอีกนะครับผม แล้วก็ตัวงาน Soft Spirit kaiju raijin เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ตัวไรจินนะครับ ยังมีทั้งตัวไคจูชาเรกทอนแล้วก็ตัวไคจูฮาคุจาด้วยนะครับผม แต่ว่า สอง ตัวนั้นเนี่ยค่อนข้างน่าจะหายากอยู่พอสมควรแล้วนะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะพยายามหามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับผมตัวงาน soft เนี่ยจะมีขนาดตัวพอๆกับงาน The Robot Spirit เลย เพราะว่าตัว งาน soft กับตัว Robot Spirit เนี่ยจะมีสเกลที่ค่อนข้างทัดเทียมกันนะครับผมเพราะว่าเขาออกมาคู่กันนะ ใครที่มีตัว The Robot Spirit Jaeger Atlas Destroyer เนี่ยก็สามารถนำมาเล่นคู่กันกับตัวงาน Soft Spirit ไคจูได้นะครับผมเนี่ยอย่างที่ผมเอามาวางให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยก็คือผมมีงาน The Robot Spirit อยู่แค่ตัวเดียวนะครับผมก็คือ Atlas Destroyer นะครับผมก็เดี๋ยวในอนาคตผมจะหา The Robot Spirit Pacific Rim เนี่ย เอามารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกนะครับผมถ้าผมได้มีโอกาสนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็หายากแล้วนะครับผม ก็ถ้ามีโอกาสอย่างที่ผมบอกผมจะเอามารีวิวอย่างแน่นอนเลยนะครับ สำหรับงาน Soft Spirit kaiju raijin เนี่ยผมขอให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนนะครับ ตัว figure เนี่ยเรียกได้ว่ามีรายละเอียดที่ค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของงานปั้น และก็การลงสีเนี่ยผมบอกได้เลยว่าค่อนข้างเหมือนกับตัว ไรจินที่อยู่ในภาพยนตร์มากๆเลยนะครับผมและก็เนื่องจากตัวไคจูจากแฟรนไชส์ Pacific Rim เนี่ยมันไม่ค่อยมีงาน figure หรือ action figure ออกมาสักเท่าไหร่ นอกจากอีกค่ายหนึ่งอย่าง NECA นะซึ่งมันก็หายากทั้งคู่และทั้งงาน Soft Spirit รวมถึงงาน อ่า NECA ก็หายากแล้วสำหรับไคจูที่อยู่ในแฟรนไชส์ Pacific Rim นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสผมจะหามารีวิวเพิ่มนะครับ ก็ เป็นการรีวิวงาน soft ครั้งแรกของผมที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างประทับใจนะ กับตัวไคจูไรจินนะครับเรียกได้ว่ามันสวยงามในทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นงานปั้นหรือว่าการลงสีนะ และสำหรับครั้งหน้าผมจะหยิบยกเอา action figure โมเดลของเล่นของสะสมตัวไหน มารีวิวท่านผู้ชมได้รับชมกันอีก ก็ต้องเดี๋ยวติดตามชมกันในครั้งหน้านะครับผม และสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ